نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم فمن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أوصيكم وإياي بتقوى الله وقد فاز المتقون ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ได้ทรงย้ำเตือนกำชับสั่งเสีย ให้เราท่านทั้งหลาย เป็นผู้ที่จะต้องเป็นผู้ที่มีความตักวา ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็คือการปฏิบัติ ในสิ่งที่เป็นคำสั่งใช้ของพระองค์ ละเว้นออกห่าง ในสิ่งที่เป็นข้อห้ามทั้งหลาย ที่เป็นบทบัญญัติ ของศาสนา พระองค์ได้ทรงกำชับ ใช้เรา ไว้ในหลายๆที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอายะห์อัลกุรอาน ที่พระองค์ได้ทรงกล่าวแก่บรรดาผู้ศรัทธาว่ายาอายุฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮะ ฮักกะตุกอติ โอบรรดาศรัทธาชนทั้งหลาย พวกเจ้าทั้งหลายจงตักวาต่ออัลลอฮ์ อย่างแท้จริงอย่างจริงจัง วะลาตะมูตุนนะพวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้ตาย อิลลาวะอันตุมมุสลิมูน เว้นแต่จะตายอย่างผู้ที่เป็นมุสลิม ก็คือตายในฐานะของผู้ที่นอบน้อมยอมจำนน อยู่กับคำสอนของศาสนา ตรงนี้ก็หมายความว่าเราจะต้องรักษา คำว่าอิสลาม ให้อยู่คู่กับชีวิตของเราไปจนตลอดชีวิต ก็คือการที่เราจะต้องดำเนินชีวิตของเรา ให้อยู่ในหลักคำสอนของศาสนานั่นเอง ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ปัจจุบันนี้ เราปฏิเสธไม่ได้ ว่าเราได้ใช้ชีวิต อยู่กับ สิ่งที่เป็นเทคโนโลยี สิ่งที่มันเป็นข้อมูลข่าวสาร ที่เราเรียกว่า IT ก็คือ เทคโนโลยีที่เป็นสารสนเทศ Information Technology ซึ่งมันมีเครือข่ายมันมีศักยภาพ ที่ทำให้เรา ได้เรียนรู้ได้รับรู้ ข้อมูลข่าวสาร ข่าวคราวต่างๆเหตุการณ์ต่างๆฮาวาดิส หรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็น ซอกไหนมุมไหน ก็สามารถที่จะเอามาแพร่กระจาย เอามาเผยแพร่ ให้เราได้เห็น เป็นทั้งภาพเป็นทั้งเสียง เพราะนั้นที่ผมได้เกริ่น ตรงนี้ก็คือเพื่อที่จะให้ เราได้ ยอมรับความจริงกันว่า ชีวิตของเรานั้นมันมี อีกมิติหนึ่งมันมีอีกข้อมูลหนึ่ง ที่มันไหลเข้ามาสู่ การรับรู้ของเรา แล้วมันก็จะมีผล ต่อการดำเนินชีวิต ของเราเช่นเดียวกัน จากข้อมูลต่างๆจากข่าวคราว ที่เราได้ รับรู้เนี่ยมันก็มีทั้งเรื่องดี และเรื่องไม่ดี แต่ส่วนใหญ่แล้ว คนที่ มักจะจดจำก็จะเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องไม่ดีทั้งหลาย เรื่องที่เป็นมุซีบะห์ คำว่ามุซีบะห์ก็คือเหตุการณ์เรื่องราว อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้น กับมนุษย์เนี่ย ที่มันเป็นเรื่องของความเดือดร้อนเรื่องภัยพิบัติภาษาไทยใช้คำว่าภัยพิบัติ ก็คือมันเป็นภัย มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันทำให้เกิดความเดือดร้อนต่างๆเพราะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ถ้าเราทบทวนกันให้ดีเนี่ย เอาเฉพาะแค่ปี 2024 ตอนนี้เรา ก็กำลังจะ ก้าวเข้าสู่ ช่วงสุดท้าย ของปีนี้แล้ว เกือบจะตลอดทั้งปีเนี่ย เราได้รับข้อมูลข่าวสารได้รับรู้เรื่องราวต่างๆที่เป็นเรื่องเศร้าเป็นเรื่องของโศกนาฏกรรมเนี่ยมากมาย ล่าสุดเลย ก็คือเรื่องของอุบัติเหตุ ที่เกิดขึ้นกับรถ ของนักเรียน นะ เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ แล้วก็ทำให้เด็กที่เป็นเยาวชน ลูกหลานของเราเด็กเล็กๆต้องเสียชีวิตต้องบาดเจ็บ ไปเป็นจำนวนมาก สร้างความ เสียอกเสียใจ นะครับทำให้เกิดความเศร้าใจ เป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ย ถ้าเราจะมาพิจารณา ในด้านของหลักการเนี่ย มันก็เป็นมุซีบะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงตรัสย้ำเตือนเอาไว้ พระองค์ทรงตรัสว่าอะไรวะลานับลูวันนะกุม บิชัยอิน มินัลคอฟิ วัลจูอิ วะนักซิมมินัลอัมวาลิวัลอันฟุซิวัสสมารอต วะบัชชิริศซอบิรีน อัลลซีนอิซาอัศาบัตฮุม มุซีบะตุน กอลูอินนาลิลลาฮิ วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน อัลลอฮ์ทรงตรัสว่าแน่นอนที่สุด เราจะทดสอบ พวกเจ้าทั้งหลาย ก็หมายถึงมนุษย์ทั้งหมดนั่นแหละ อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์สร้างมนุษย์มา เพื่อให้เคารพภักดีต่อพระองค์ ให้มนุษย์ได้มาใช้ชีวิต อยู่บนโลกนี้ นะต้องปากกัดตีนถีบ ต้องขนขวายต้องแสวงหา เพราะอัลลอฮ์ได้สร้างโลกนี้ให้มนุษย์ได้อยู่ในลักษณะอย่างนั้น นี่คือดุนยา เพราะนั้นส่วนหนึ่งในชีวิตของคนเราทุกคนก็คือการที่เรา จะต้องเผชิญทั้งความสุข และก็ความทุกข์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความทุกข์เนี่ย อัลลอฮ์ให้มันมาเป็นส่วนหนึ่งของการทดสอบ วะลานับลุวันนะกุมเราจะทดสอบพวกเจ้า บิชัยอินอัลลอฮ์บอกเรื่องเดียว ไม่ได้เอาทั้งหมดนะแต่กล่าวไว้เนี่ย ที่จะทดสอบเนี่ยมีอะไรบ้าง1 2 3จะกล่าวไว้ นะ บิชัยอิน เรื่องใดเรื่องหนึ่ง หนึ่งอะไรมินัลคอฟี ให้เกิดความกลัว ความหวาดกลัวจะกลัวอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเข้ามาอยู่ใน ความรู้สึกของเราวิตกกังวลกลัวจะสูญเสียกลัวจะอย่างนั้นอย่างนี้ นี่แสดงว่าเราถูกทดสอบแล้ว มินัลคอฟ วัลญูอ ความหิวโหย เราอาจจะไม่ได้รับการทดสอบในเรื่องนี้ นะเพราะเราอยู่ใน ประเทศที่มีความสงบสุขไม่มีสงคราม ไม่มีภัยพิบัติอันใด นะก็อาจจะไม่ประสบกับความหิวโหย วะนักซิมมินัลอัมวาล ให้ต้องสูญเสียให้ต้องบกพร่อง จากทรัพย์สมบัติอันนี้ก็ เป็นการทดสอบเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการสูญเสียอะไรก็แล้วแต่ นะที่เป็นสิ่งที่เราครอบครองเอาไว้ นั่นคืออัลลอฮ์ทดสอบ วัลอัมฟุสชีวิต นะสุขภาพที่เคยดี ที่เคยแข็งแรง มันก็เริ่มป่วยไข้เริ่มไม่สบายเริ่มมีโรคนู่นนี่นั่น เข้ามาสู่ ชีวิตของเราถึงแม้ว่าเราจะพยายาม ที่จะป้องกันพยายามที่จะรักษา แต่สุดท้ายแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็ก้ำกาย เข้ามาสู่ชีวิตของเราจนได้ นะเรียกว่านักซิม มินัลอัมฟุสก็คือชีวิตเริ่มเสื่อมถอยลงไป เริ่มที่จะนะบกพร่อง วัสมารอดผลผลิต ลงทุนทำนู่นนี่นั่น นะอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเป็นผลที่เราจะได้มันมาเนี่ย มันอาจจะขาดตกบกพร่องไป นะอันนี้คือสิ่งที่อัลลอฮ์จะเอามาทดสอบเรา พระองค์ไม่ได้เจาะจง ว่าจะเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่บอกกว้างๆแต่ที่ยกมาตรงนี้เนี่ย นะครับเพื่อให้เราได้เห็น ว่าปัจจุบันนี้เราอยู่กับสื่อ เราได้รับรู้ข้อมูลข่าวสาร ได้รับรู้เหตุการณ์ ต่างๆมากมาย นะที่มันไหลบ่าเข้ามาสู่สายตาของเรา สู่การรับรู้ของเรา ไม่ว่าจะเป็น โรคระบาดที่เพิ่งจบลงไป โควิด นะสงคราม ที่ยังดำเนินต่ออยู่ในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นสงครามที่เกิดขึ้นใน ปาเลสไตน์ สงครามที่เกิดขึ้น ในประเทศยูเครน นะครับแล้วก็อีกหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการก่อความไม่สงบ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่นำมาซึ่ง การทดสอบ ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยกตัวอย่างมาไว้แล้วทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นความหวาดกลัวความหิวโหย การสูญเสีย นะทรัพย์สมบัติชีวิต นะผลผลิตต่างๆแล้วก็อะไรอีกที่เกิดขึ้นภัยพิบัติ ที่เป็นภัยธรรมชาติ ล่าสุดนี่เกิดขึ้นก็คือน้ำท่วม น้ำหลาก ทางภาคเหนือที่เรา ได้รณรงค์ที่เราได้ช่วยกัน บริจาคเงินไปเพื่อช่วยเหลือ พี่น้องของเราที่ได้รับความเดือดร้อน เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย นี่คือสิ่งที่มัน เป็นข้อมูลเป็นข่าวสาร ที่เราได้รับรู้เราได้มองเห็นเป็นตัวอย่างถึงแม้ว่า สิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันจะยังไม่ได้คืบคลานเข้ามา ก้ำกายเข้ามาประสบกับพวกเรา ที่อยู่ตรงนี้ แต่เราก็ได้รับรู้และสัมผัส มันเป็นบางส่วน นะเพราะนั้นตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่พอที่จะ ให้เราได้ทบทวน ให้เราได้พิจารณา เพราะในอายะนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อว่าอะไร ฟะบัชชิริศซอบิรีน นะก็คืออะไร คนที่อดทน เขาก็จะได้รับข่าวดี นั้นสิ่งหนึ่ง ที่จะมาทำให้คนเรานั้นเผชิญ กับการทดสอบ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามที่กล่าวมาแล้วนั้น ก็คือต้องอดทน เป็นอันดับแรกอดทนคำว่าอดทนหมายความว่าเราจะต้องยืนหยัด แต่เผชิญกับสิ่งเหล่านั้นแก้ไขมันไปตามสถานการณ์ แล้วก็อดทนที่จะดำรงตนของเรา ให้อยู่ในหลัก ที่เรียกว่าหลักคำสอนของศาสนา ไม่ไปละเมิด ไม่ใช้สิ่งที่เป็น สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามเอามาเป็น หลักในการแก้ไข ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะประสบปัญหาเรื่องเงินเรื่องทอง เราก็ต้องแก้ไขไป ตามคันลองที่ศาสนาได้กำหนด นะอัลลซีนะอิซาอัศอบัตฮุมมุซีบะตุน แล้วเราก็กล่าวต่อมาในอายะนี้ว่า บรรดาผู้ที่เขาเมื่อประสบ กับภัยพิบัติไอ้คำว่าประสบเนี่ย มันมีหลายระดับ อย่างถามว่าพวกเราเนี่ยประสบไหม กับภัยพิบัติคำตอบก็คือประสบ เพราะว่าเราได้รับข้อมูลได้มองเห็นภาพ ได้รู้รูปภาพได้เห็นความเดือดร้อนนี่ก็ประสบ แต่ไม่ใช่โดยตรง แต่คนที่ประสบโดยตรงก็คือคนที่อยู่ตรงนั้น คนที่ประสบที่อยู่ตรงน้ำท่วมบ้านน้ำท่วม คนที่อยู่ในดินแดนที่ถูกโจมตีโดยจรวดสงครามอันนั้นโดยตรง นะแต่ว่าคำว่าประสบก็หมายความว่าเมื่อเรารับรู้เมื่อเราได้เห็น นะหรือเราประสบเองเลยกับตัวเนี่ย อัลลอฮ์แนะนำว่าอย่างไร อัลลซีนะอิซา อัศอบะฮุม มุซีบะตุน กอลูพวกเขาก็จะกล่าวว่าอินนาลิลลาห์ แท้จริงเราเป็น กรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน และแน่นอนที่สุดเรา ต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตรงนี้เป็นหัวใจหลักเลยนะครับท่าน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ภาษาอาหรับเรียกว่าอิสติรจา แปลว่าอะไรแปลว่าจะได้ทบทวน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ที่ผมยกตัวอย่างมาคร่าวๆอย่างน้อยๆที่สุดเราต้องได้ทบทวน เราต้องได้ ตระหนัก ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นมันให้อะไรกับเราบ้าง นะ หนึ่งก็คือทำให้เราได้รู้ว่ามนุษย์ อยู่ภายใต้อำนาจ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดว่าเราสามารถจะควบคุมได้ เราสามารถที่จะคอนโทรลมันได้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ นายกตัวอย่างเช่นอะไร นะรถที่ประสบอุบัติเหตุรถนักเรียน นะถามว่าใครบ้างที่จะคาดว่ามันจะเกิด ผมว่าไม่มีใครที่จะคาดว่ามันจะเกิดเลย วันที่ผู้ปกครองเอาเด็ก มาส่งที่รถทุกคนก็ดีใจที่จะได้ไปทัศนศึกษา นะครับทุกคนขึ้นรถทุกคนมั่นใจว่า รถคันนี้จะต้องพาลูกหลานของเรา ไปสู่จุดหมายปลายทาง แล้วก็พากลับมาส่งโดยสวัสดิภาพ แต่นั่น นะก็เป็นสิ่งที่ มนุษย์คิด นะแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเมื่อ นะมันเป็นอะไรมันเป็นตักดีรของอัลลอฮ์ คำว่าตักดีรไม่ได้หมายความว่า ทุกคนอาจจะเข้าใจว่าคำว่าตักดีรก็คืออัลลอฮ์ กำหนด ให้มันเป็นไป คำว่ากำหนดหมายความว่าอะไรกำหนดโดยพระองค์รู้ ก่อนล่วงหน้าแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น1 2 3 4 5จนกระทั่งประสบอุบัติเหตุ นะมันเกิดขึ้นตามขั้นตอนของมันตามเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเรียกว่าตักดีรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่มีใครควบคุมได้ นะเพราะฉะนั้นชีวิตของคนเราทุกย่างก้าว ที่เรา ใช้ชีวิตอยู่นั้นเราไม่ทราบเลย ไม่ทราบว่า อะไรจะเกิดขึ้นกับเรา เรานั่งรถไปเนี่ย นะหลังจากละหมาดวันศุกร์เสร็จแล้ว ถามว่าเรา สามารถที่จะ บอกได้ไหมว่า เราจะไปถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ ไม่มีใครบอกได้ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ มนุษย์ไม่อาจควบคุมได้การเกิดภัยธรรมชาติเช่นเดียวกัน เมื่อเกิดแล้วถามว่ามนุษย์สามารถที่จะ ป้องกันได้หรือไม่นะไปยับยั้งได้หรือไม่ป้องกันเนี่ยโอเค เราสามารถที่จะป้องกันได้ นะในระดับหนึ่งหรือว่าอาจจะ หลีกเลี่ยงหรือทำให้มันบรรเทาไปได้เนี่ย แต่ไม่มีใครสามารถที่จะยับยั้ง สิ่งที่เป็น ภัยธรรมชาติหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่อัลลอฮ์ให้เกิดขึ้น ที่เราเรียกกันว่าโดยธรรมชาติฝนตกแดดออกฟ้าร้องพายุ ลมฝนอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นไปโดยอำนาจของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้น ทำให้เราต้องได้ทบทวน ทำให้เราได้ต้องหันมามองตัวเรา ว่าเราคืออะไรคือบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราคือผู้ที่อยู่ใน พระหัตถ์ของพระองค์นบีเนี่ยมักจะใช้คำนี้นะครับเวลาสาบาน วัลลซีนัฟซู มุฮัมมัดบิยะดีฮิ ขอสาบานต่อผู้ที่ชีวิตของมุฮัมมัด อยู่ ภายใต้ พระหัตถ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเราจะพูดแบบภาษาชาวบ้านก็อยู่ในกำมือ นะของพระองค์แล้ว เพราะฉะนั้นไม่อาจที่จะไป ทำอะไรที่มันนอกเหนือไปจาก อำนาจนั้นได้ นั้นตรงนี้แหละ นะที่อายะกุรอานนี้เน้น ให้เราได้ตระหนัก ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย เรา ได้รู้ได้เห็น ได้สัมผัสได้ประสบ กับสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะหลายๆเรื่องหลายๆราว มากมายที่เรายกตัวอย่าง ขึ้นมานะเพียงบางส่วนในคุตบะห์นี้ก็เพื่อที่จะให้เรา ได้รู้ว่า ชีวิตของมนุษย์ นะหรือโลกใบนี้ก็ได้ มันดำเนินไปนั้นด้วยอำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชีวิตเราสุดท้ายแล้ว ในท่อนสุดท้ายของการอิสติญาก็คือว่าอินนา อิลัยฮิรอญิอูนสุดท้ายเราทุกคน ต้องกลับสู่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นนี่เป็น สิ่งที่เราจะต้องทบทวนกันให้ดี ไม่ว่าเหตุการณ์มันจะเกิดอะไรขึ้น บนโลกนี้สิ่งที่เป็นมุซีบะห์ทั้งหลาย มันจะผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา เราก็จะต้อง อยู่ได้อย่างถูกต้อง ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวชมเชยเอาไว้ ว่าชีวิตของคนที่เป็นมุมินนั้น นะครับเมื่อเขาได้ประสบกับ สิ่งที่เป็นความเดือดร้อน นะอินอัซอบัตฮุฎอรรอซอบะรอฟะกานะค็อยรัลละฮู เมื่อเขาประสบกับความเดือดร้อนเขาจะอดทน แล้วก็แก้ไข สิ่งที่เป็นความเดือดร้อนนั้นซึ่งมันก็เป็นผลดีกับเขา วะอินอัซอบัตฮุ ซัรรอ ชะกะรอฟะกานะค็อยรัลละฮูและเมื่อเขาประสบกับสิ่งที่เป็นความดีทั้งหลายสิ่งที่มาทำให้เขาเกิดความปลื้มปิติยินดีทั้งหลายสิ่งดีๆทั้งหลายเขาก็รู้จักขอบคุณอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นชีวิตของเรามีทั้ง ทุกข์และมีทั้งสุขเมื่อทุกข์จงอดทนและมั่นคงอยู่ในหลักคำสอนของศาสนาเมื่อสุขได้รับความสำเร็จก็จงขอบคุณอัลลอฮ์อย่าเนรคุณต่อพระองค์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันตัยยิบันมุบารักันฟี กะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎอวะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะนบียะนามุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิวะซัลลิมตัสลีมันกะซีรออัมมาบะฟะยาอัยยูฮันนาสอิตตักุลลอฮะฮักกะตุกอติฮ์วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนวะตัซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอะวะลาตะฟัรรกูอินนะอะห์ซะนัลหะดีซิกิตาบุลลอฮ์วะค็อยรัลฮัดฮัจญุมุฮัมมัดินศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وعليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة فمن شذ شذ في النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.